รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะฮูอยู่กับรายการ Make My Day English นะคะภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของเรากับครูปุ๋งปิงเหมือนเดิมคนสวยค่ะฮู โอเคนะคะ อยากจะบอกว่าเนื้อหาของวันนี้มีความต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะก็คือในเรื่องของ past simple ใช่ไหมทุกคนคะแต่ว่าวันนี้ขอเปลี่ยนใหม่เป็น past continuous tense นะคะคำถามคือมันคืออะไร แล้วมันแตกต่างจากตอนก่อนหน้ายังไงทุกคน โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเราหาคำตอบพร้อมกัน ไม่รอช้า let's go อ่ะทุกคนคะดูพร้อมกันเนาะ past อดีตเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจาก simple นะคะเป็น continuous นะคะคอนเซปต์คุ้นไหมทุกคนนะคะพูดถึง con ปุ๊บเป็นการโฟกัสนะคะว่าเหตุการณ์กำลังเกิดขึ้น ใช่ไหมทุกคน ดังนั้นค่ะ past continuous tense นะคะในวันนี้เราจะมาสร้างประโยคกันนะคะในเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนใดตอนหนึ่งในอดีต นะคะเป็นการเจาะจงเวลาเข้าไปเลยนะคะ เช่นแบบเมื่อคืนนี้ตอน2ทุ่ม นะคะเมื่อวานนี้ตอนบ่าย3โมงนะคะณตอนนี้ของ week ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นการโฟกัสเข้าไป <laughs> โอเคนะคะอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการฟอร์มประโยคแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ เอา subject ประธานขึ้นมาก่อน จากนั้นตามด้วย was were was หรือว่า were นะคะเหมือนเดิมนะ เราใช้ was นะคะผันตามประธานแค่ 1 คน 1 สิ่ง เราใส่ were ไปผันตามประธานมากกว่า 1 คนหรือว่า 1 สิ่งเนาะจากนั้นตามด้วย verb ing เหมือนเดิมนะคะแบบนี้ก็จะได้นะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยกำลังเกิดขึ้นณตอนไหนของอดีตแล้วนั่นเองเนาะ For example ตัวอย่างประโยคเช่นครูบอกว่า I was talking to Jimmy นะคะณตอนไหนตอนหนึ่งในอดีตนะ ฉันเนี่ยกำลังคุยกับคุณจิมมี่อยู่ หรือว่านะคะ we were driving to Bangkok นะคะ we were driving to Bangkok นะแปลว่าพวกเราเนี่ยกำลังขับรถนะคะไปที่กรุงเทพนะคะณตอนใดตอนหนึ่งในอดีตอยู่เนาะ โอเคนะทุกคนครับแต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะต้องการเจาะจงเวลาเข้าไปปุ๊บนะ เราก็สามารถใส่เวลาเข้าไปได้นะ เพื่อให้ประโยคเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นเนาะโอเคนะคะ สุดคำที่มันคลาสสิกมากๆเลยนะคะในการบอกถึงเหตุการณ์ที่เจาะจงนะคะ เราใส่ at เข้าไปทุกคนคะใส่ at เข้าไปแล้วตามด้วยเวลาในอดีตเนาะ นะคะซึ่งโครงสร้างนี้นะคะ เราสามารถวางไว้ข้างหน้าประโยคก็ได้ หรือว่าไว้ท้ายประโยคก็ได้เนาะเช่นครูบอกว่า At 8 p.m. last night นะคะ at 8 p.m. last night นะคะแปลว่าเมื่อคืนนี้ตอน2ทุ่มเออนะคะหรือว่านะคะ at 9:30 this morning at 9:30 this morning นะคะแปลว่าเมื่อเช้านี้ตอน9โมงครึ่งเออนะคะทุกคนครับ หรือว่า at this time yesterday at this time yesterday นะครับแปลว่าเมื่อวานนี้ของเวลานี้เลย เออ เห็นไหมคนคะ เราเติม at ไปปุ๊บนะ เหตุการณ์เจาะจงเวลาไปปุ๊บนะคะ เป็นการสื่อว่ากำลังทำณตอนไหนตอนหนึ่งในอดีตอยู่เนาะ ให้เราใช้ was were verb ing เข้าไป จบประมาณนี้เลยสวยๆค่ะนะคะอ่ะดูตัวอย่างพร้อมกันนะคะเมื่อคืนนะคะมอไซค์ครูเสีย <laughs> นะคะรถมอไซค์ครูเสียนะคะครูปุ๋งนะคะเลยบอกว่าครูปุ๋งนะคะ was repairing her motorbike at 8 p.m. last night นะคะแปลว่าครูปุ๋งนะ เมื่อคืนตอน2ทุ่มนะคะครูปุ๋งเนี่ยกำลังอะไรคะกำลังซ่อมมอไซค์อยู่ <laughs> นะคะประมาณนี้เลย นะคะเห็นไหมครูปุ๋งหนึ่งคนใช้ was เข้าไปนะคะ repair ซ่อมแซมเติม ing ค่ะเป็น was repairing was repairing เนาะโอเคนะคะหรือว่านะคะเมื่อวานนี้ณเวลานี้เลยนะคะพวกเราเนี่ยนะคะกำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษเนาะเออนะคะก็สามารถฟอร์มได้นะคะเป็น at this time yesterday at this time yesterday นะคะ the students นะคะ the students หลายคนใช้ were ค่ะ the students were studying English นั่นเองเนาะแปลว่าอะไรคะ เมื่อวานนี้ณตอนนี้เลยนะ นักเรียนเนี่ยกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่นั่นเองค่ะทุกคนโอเคนะคะ มาค่ะมาดูโจทย์นะคะพร้อมกัน 1 ข้อเนาะโจทย์ครูนะคะเดี๋ยวเรามาสร้างพร้อมกันนะคะโจทย์ครูบอกว่าเมื่อตอน 10 โมงเช้านะคะของเสาร์ที่แล้วนะคะฉันเนี่ยเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนอยู่เออนะทุกคนคะอ่ะค่อยๆไปนะ 10 โมงเช้าของเสาร์ที่แล้วเนาะ3 2 1 ไป at 10 โมงเช้าค่ะ 10 a.m. นะคะ 10 a.m. นะคะเสาร์ที่แล้วทุกคนครับ last Saturday เนาะ at 10 a.m. last Saturday นะคะฉันค่ะ I นะคะกำลังเล่นค่ะ I was playing นะคะ I was playing เนาะนะคะบอร์ดเกมค่ะ a board game with my friends นะคะเนาะโอเคนะคะทั้งประโยคก็เลยสามารถพูดได้เป็น at 10 a.m. last Saturday I was playing a board game with my friends ตรงนี้นั่นเองค่ะ สวยๆเนาะโอเคนะคะ แต่ว่า past con นะคะที่เราพูดถึงอยู่นะ มันนะคะสามารถใช้แบบ advanced มากขึ้นเออนะฮะสมมุตินะ ถ้าเกิดว่าเราใช้พูดถึง 2 เหตุการณ์เออนะคะใช้พูดถึง 2 เหตุการณ์ครูขอนะคะยกเคสแบบนี้ก่อนนะคะเราสามารถพูดในเหตุการณ์ที่ว่า 2 เหตุการณ์นี้มันสามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้นะคะสองเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นพร้อมกันได้เป็น 2 ประโยคเลยนะฮะเรานะคะสามารถใช้คำเชื่อม while As นะคะหรือว่า whereas นะคะเป็นการเชื่อมเหตุการณ์ได้ว่าทั้งสองเหตุการณ์นะครับมันเกิดพร้อมกันเนาะคำเชื่อม while as whereas นะคะแปลว่าในขณะที่ได้เนาะโอเคนะคะถ้าเกิดว่าเรานะคะต้องการบอกว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันนะคะเรานะคะสามารถใช้ past con ค่ะ was were verb ing ทั้งสองประโยคได้เลยเนาะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่นครูบอกว่า while I was reading a comic book นะคะ my sister นะคะ my sister was sleeping เนาะ แปลว่าอะไรคะ ในขณะนะคะที่ฉันเนี่ยกำลังอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่นะคะน้องสาวของฉันนะคะก็หลับอยู่เนาะ เห็นไหมฉันเนี่ยอ่านหนังสือการ์ตูนไป แล้วน้องสาวก็หลับไป ต่างคนต่างทำเกิดพร้อมกันนะคะ ใช้ was were verb ing ทั้งคู่นะคะ ได้เลยเนาะ เห็นไหมทุกคน หรือว่านะคะ Jesse was singing นะคะ as David was doing yoga เออโอเคนะคะเจสซี่นะคะก็ทำไมคะร้องเพลงไปนะคะแล้วก็เดวิดนะคะก็ทำไมคะเล่นโยคะไปเนาะเห็นไหมทุกคนคะต่างคนต่างทำนะคะก็สามารถใช้ was were verb ing ทั้งคู่นะคะได้เลยเนาะโอเคนะคะทุกคนคะหรือว่า you were watching a series while your dad was driving นะคะคุณเนี่ยดูซีรีส์ไปนะคะแล้วพ่อก็ทำไมคะขับรถไปเนาะเห็นไหมคะทั้งสองประโยคนะคะเกิดพร้อมกันปุ๊บนะคะใช้ was were verb ing นะคะได้เลยค่ะ สวยๆค่ะ นะฮะทุกคนคะลองแต่งประโยคพร้อมกัน 1 ประโยคเนาะโจทย์ครูนะคะบอกว่าในขณะที่ฉันเนี่ยกำลังเล่นกีตาร์อยู่นะคะพวกเขาก็ทำการบ้านไปนะคะฉันเล่นกีตาร์ไป พวกเขาก็ทำการบ้านไปเนาะโอเคนะคะ เอาคำว่าในขณะที่ขึ้นมาก่อนเนาะมี 3คำนะคะ while as whereas ขอเลือกเป็น while แล้วกันเนาะโอเคนะคะ while นะคะอ่ะฉันค่ะฉัน I นะคะกำลังเล่นนะคะเล่นกีตาร์เนาะนะคะ while I was ค่ะ while I was นะคะทุกคนคะเล่นค่ะ playing เห็นไหมทุกคนคะ while I was playing the guitar เนาะอีกประโยคค่ะ พวกเขานะคะ they นะคะ they เนาะนะคะกำลังทำการบ้านค่ะ they was เป็น were นะคะเพราะว่า they หลายคนเนาะ they were นะคะทำค่ะทุกคนคะทำ they were doing their homework นะคะ they were doing their homework ตรงนี้เนาะทั้งประโยคนะคะก็เลยสามารถพูดได้นะคะเป็น while I was playing the guitar นะคะ they were doing their homework ตรงนี้นั่นเองค่ะ แต่มันจะมีความ advanced นะคะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคืออย่างนี้ค่ะ มี 2 เหตุการณ์เหมือนเดิมค่ะ แต่เหตุการณ์หนึ่งนะคะกำลังดำเนินไปอยู่ เออ นะคะทำไปอยู่ปุ๊บ มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดแทรกขึ้นมาค่ะ โอ้ นะคะเนี่ยฉันทำเหตุการณ์นี้อยู่นะคะ มีคนเนี่ยเข้ามาแทรกมารบกวนนะคะ ฟังนะ เคสแบบนี้นะคะ tense ของเราจะใช้ไม่เหมือนกันแล้วเนาะนะคะทุกคนคะ ถ้าเกิดว่าหนูเจอเหตุการณ์กำลังเกิดขึ้นอยู่ เออนะฮะกำลังเกิดขึ้นอยู่นะคะเราใช้ past con ค่ะ was were verb ing เหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์มาแทรกบึ้งนะคะเหตุการณ์แทรกปุ๊บนะคะใช้ verb ช่อง 2 เข้าไป เออนะคะเป็น past simple โอเคนะ ทุกคนคะจำง่ายมากค่ะ past con เกิดอยู่ past sim เกิดแทรกนะคะ พูดตามครูหนึ่งรอบค่ะ 3 2 1 ไป past con เกิดอยู่ past sim เกิดแทรกเนาะ past con นะคะ was were verb ing นะคะ เกิดแทรก past sim นะคะ เป็น verb ช่อง 2 เนาะ โอเคนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีคำที่สามารถใช้เชื่อมเหตุการณ์คือ while ในขณะที่นะคะ หรือว่า as นะคะก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคำว่า when นะคะที่แปลว่าเมื่อนะครับก็ได้เนาะอ่ะดูประโยคพร้อมกัน เช่นครูนะคะบอกว่า while I was waiting for the bus นะฮะ somebody stepped on my feet <laughs> โอ้โหแรงมากค่ะ แปลว่าอะไรคะ ในขณะที่นะคะฉันเนี่ยกำลังรอรถบัสอยู่นะคะ เหตุการณ์ was waiting ค่ะกำลังรออยู่นะคะ รออยู่ปุ๊บนะคะ ก็มีอะไรคะ ใครบางคนเนี่ย step on นะคะ ใครบางคนเนี่ยเข้ามาเหยียบเท้าฉัน ชัดเจนมากค่ะ รอรถบัสเกิดอยู่นะคะเป็น past con นะคะเป็น was waiting นะคะ เหตุการณ์เกิดแทรกคือมีคนมาเหยียบเท้าค่ะ ก็คือเป็น step นะคะ เติม ed นะคะ เป็น verb ช่อง 2 เป็น past simple tense เนาะโอเคเนาะโอเคนะคะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ I was taking a shower when a burglar broke into my house โอ้โห แรงมากค่ะ แปลว่าอะไรคะ เฮ้ย ฉันเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่ ตอนที่ burglar โจรย่องเบาตีนแมวนะคะ โจรย่องเบานะคะ แอบบุกเข้ามาในบ้าน เออ นะคะ อารมณ์แบบฉันอาบน้ำอยู่ปุ๊บนะคะ โจรบุกเข้ามานะ แกเป็นใครเนี่ย <laughs> โอเคนะคะทุกคนครับ เห็นไหมคะ ฉันเนี่ยอาบน้ำอยู่ เหตุการณ์เกิดอยู่นะครับ เป็น past con เนาะนะเป็น I was taking นะคะ was were verb ing เนาะ เหตุการณ์เกิดแทรกค่ะ โจรบุกเข้ามานะคะ เป็น verb ช่องที่ 2 เข้าไปเนาะ break เปลี่ยนเป็น broke เนาะ โอเคค่ะ เห็นไหม I was taking a shower when a burglar broke into my house นั่นเองค่ะ อีกสักหนึ่งประโยคค่ะ A man threw a plastic bottle at me while I was singing on stage เนาะโอ้โห แรงมากค่ะ แปลว่าอะไรคะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ขว้างค่ะ ขว้างขวดพลาสติกนะคะ มาที่ฉัน ตอนที่ฉันเนี่ยกำลังร้องเพลงบนเวทีอยู่ โอ้โห แรงมากทุกคนคะ เห็นไหมคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่คือฉันเนี่ยร้องเพลงอยู่นะคะ แล้วก็ผู้ชายนะคะที่ขว้างขวดมาเหตุการณ์เกิดแทรกเนาะ เห็นไหมทุกคนคะ เหตุการณ์เกิดแทรกนะคะ เราใช้ verb threw threw นะคะเป็น verb ช่อง 2 ของคำว่า throw T H R O W แปลว่าขว้างเนาะ โอเคนะคะทุกคนคะ ส่วนเหตุการณ์เกิดอยู่คือร้องเพลงนะคะ เกิดอยู่ใช้ past con was were verb ing นะคะ เป็น I was singing เนาะโอเคค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งนะคะ past con นะคะ was were verb ing ก็ทำเป็นประโยคปฏิเสธได้ง่ายมากค่ะ เติม not นะคะหลัง was หลัง were นะคะเป็น was not หรือว่า wasn't นะคะหรือว่า were not หรือว่า weren't นะคะแล้วก็ตามด้วย verb ing เหมือนเดิมนะคะได้เลยเนาะเช่นครูนะคะบอกว่า I wasn't talking to anyone at this time last night นะคะแปลว่า เฮ้ย ณ เวลานี้ของเมื่อคืนนะ ฉันไม่ได้พูดกับใครเลย เออ นะคะหรือว่านะคะ we weren't sleeping when the teacher came in นะคะ เฮ้ย ตอนที่ครูเนี่ยเข้ามาหานะ พวกเราเนี่ยไม่ได้หลับอยู่นะแก เออ ทุกคนคะโอเคนะคะหรือทำเป็นคำถามก็ง่ายมากทุกคนคะเอา was were ขึ้นต้นตามด้วย subject แล้วก็ตามด้วย verb ing เหมือนเดิมเนาะ อันนี้นะคะเป็น yes no question เนาะ เช่นค่ะ Were you waiting for the bus at 8 this morning นะคะ ตอนเมื่อเช้านะคะ ตอน 8 โมงนะคะ คุณรอรถบัสอยู่ใช่ไหม เออ นะคะถ้าใช่นะคะก็ yes I was นะคะถ้าไม่ก็ no I wasn't นั่นเองค่ะ หรือว่า was Alice playing chess when her dad called her นะคะ ตอนที่พ่อโทรมาหา Alice Alice เล่นหมากรุกอยู่ใช่ไหม เออ ทุกคนคะ เห็นไหม ถ้าใช่ก็ yes she was ถ้าไม่ใช่ก็ no she wasn't ค่ะ หรือว่าทำเป็นคำถามแบบWH question เนาะก็เอา what when where how why ขึ้นต้นได้เนาะแล้วก็ตามด้วย was were subject verb ing เนาะโอเคนะคะเช่น What were you doing? What were you doing at this time yesterday นะคะแปลว่าเมื่อวานนะณตอนนี้เลยเนี่ยคุณทำอะไรอยู่นะ <laughs> โอเคนะคะหรือว่า Where were you going at 9 p.m. last night นะคะแปลว่า เฮ้ย เมื่อคืนตอน3ทุ่มคุณกำลังไปไหน เออ โอเคเนาะนะคะทุกคนคะอ่ะมาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำโจทย์นะคะพร้อมกันเนาะเริ่มจากข้อแรกเนาะโจทย์นะบอกว่าอะไรคะ At 7 a.m. this morning, George to a podcast เนาะชัดเจนมากค่ะ โจทย์ข้อนี้เจาะจงเวลาในอดีตเนาะนะคะเมื่อเช้าตอน 7 โมง เมื่อเช้าตอน 7 โมงเจาะจงปุ๊บใช้ past con was were verb ing ได้เลยเนาะโอเคนะคะอ่ะเอา was ขึ้นมาก่อนนะเป็น George นะคะ was เนาะโอเคนะคะหลัง was เติม ing เข้าไปค่ะเป็น George was listening to a podcast เนาะตอบข้อ D dog ค่ะนะคะแปลว่าอะไรคะเมื่อเช้าตอน 7 โมงนะคะ George เนี่ยฟังพอดแคสต์อยู่เนาะโอเคค่ะ ข้อ 2 ค่ะ Andrea was washing the dishes while her brothers the table นะคะจะสังเกตว่าประโยคนี้มีคำเชื่อมคือ while ที่แปลว่าในขณะที่เนาะนั่นหมายความว่ามี 2 เหตุการณ์ค่ะ เหตุการณ์ข้างหน้าคือแอนเดรียเนี่ยนะคะ ล้างจานอยู่นะคะแล้วก็ her brothers นะคะ brothers คือพี่ชายใช่ไหมทุกคนคะพี่ชายก็เช็ดโต๊ะไปใช่ไหมทุกคนนะคะจะสังเกตว่าประโยคนี้ต่างคนต่างทำงานของตัวเองนะคะก็คือเหตุการณ์เกิดพร้อมกันใช่ไหมคะแอนเดรียเนี่ยล้างจานไป พี่ชายก็เช็ดโต๊ะไปนะคะเหตุการณ์เกิดพร้อมกันข้างหลังเป็นอะไรดีนะเออนะคะ 5 seconds จับเวลาค่ะ 5 4 3 2 1 time's up ชัดเจนมากทุกคนคะเหตุการณ์เกิดพร้อมกันใช้ was were verb ing ทั้ง 2 ประโยคไปเลยนะคะที่หายไป was were verb ing เหมือนเดิมตอบข้อ C cat เลยค่ะ They were cleaning the table เนาะข้อ 3 ค่ะ While we blank somebody to us นะคะ to get out of the pool นะคะแปลว่าอะไรคะตอนที่เราเนี่ยว่ายน้ำอยู่นะคะมีใครบางคนนะคะบอกนะให้ขึ้นมาจากสระนะคะขึ้นมาอะไรคะอารมณ์แบบเจอฉลามเนาะ <laughs> นะคะฉลามนะอยู่ในสระนะคะวิเคราะห์พร้อมกันเหมือนเดิมค่ะข้อนี้นะคะเราเจอ while นะคำเชื่อมเนาะเชื่อมสองเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์แรกคือพวกเราเนี่ยว่ายน้ำอยู่นะคะอีกเหตุการณ์หนึ่งคืออะไรคะมีคนมาบอกเราใช่ไหมทุกคนคะฟังนะเหตุการณ์ข้อนี้เกิดไม่พร้อมกันค่ะ เราว่ายน้ำอยู่ มีคนมาพูดนะคะนะมีคนนะคะมาพูดมาเตือนเป็นเหตุการณ์เกิดแทรกเนาะเราว่ายน้ำอยู่ มีคนมาพูดแทรก นั่นหมายความว่าข้อนี้เกิดไม่พร้อมกันทุกคนคะว่ายน้ำเกิดอยู่ คนมาพูดมาเกิดแทรกนะคะ ข้อนี้เราควรตอบอะไรดีนะคะ 5 seconds จับเวลาค่ะ 5 4 3 2 1 time's up หมดเวลาลูกโอเคนะคะว่ายน้ำเกิดอยู่ใช้ past con เนาะ was were verb ing คำตอบนะคะต้องเป็น we were swimming นะครับเนาะแปลว่าพวกเราเนี่ยว่ายน้ำอยู่นะคะส่วนมีคนมาพูดมาเตือนเราเหตุการณ์เกิดแทรกนะคะเกิดแทรก verb ช่อง 2 นะคะต้องเปลี่ยนจาก tell เป็น told เนาะตอบข้อ C ค่ะ While we were swimming, somebody told us to get out of the pool นั่นเองเนาะโอเคนะคะเห็นไหมออกมาจากสระนะทุกคนคะโอเคนะ The last one นะคะดูข้อ 4 นะคะพร้อมกันเนาะเขาบอกว่าอะไรคะ As I blank to my manager นะคะ an old lady at me นะครับเนาะแปลว่าอะไรคะตอนที่ฉันเนี่ยคุยกับผู้จัดการอยู่ มีสตรีนะคะชราท่านหนึ่งนะคะก็ตะคอกใส่ฉัน yell นะคะเป็น verb ได้แปลว่าตะคอกใส่นั่นเองเนาะโอเคนะคะ ทุกคนคะคิดว่าข้อนี้นะคะ เหตุการณ์เป็นยังไงดีนะคะ10 วินาทีค่ะ ลองวิเคราะห์เนาะอะไรเกิดอยู่อะไรเกิดแทรกนะคะ ลองดูให้ดีเนาะโอเคนะคะ 5 4 3 2 1 time's up ค่ะ ชัดเจนมากประโยคแรกค่ะ คุยกับผู้จัดการ แล้วมีคนมาตะโกนมาตะคอกใส่เนาะประโยคแรกเหตุการณ์เกิดอยู่เกิดอยู่ใช้ past con ค่ะ was were verb ing นะคะต้องเป็น was talking เนาะโอเคนะคะส่วนนะคะ old lady มาตะคอกใส่เหตุการณ์เกิดแทรกเป็น verb ช่องที่ 2 verb 2 เติม ed ไปนะคะทุกคนคะตอบข้อ C cat ไปเลยค่ะ As I was talking to my manager, an old lady yelled at me นั่นเองค่ะ โอเคเนาะ สรุปค่ะ past con นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนใดตอนหนึ่งในอดีตอยู่เนาะ โครงสร้างคือ was were verb ing เนาะ ถ้ามีประโยคเดียวนะคะ ก็คือเป็นการเจาะจงเวลาเข้าไป เช่น at 8 o'clock last night เนาะโอเคนะคะ หรือเหตุการณ์ 2 เหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์เกิดพร้อมกันก็ใช้ was were verb ing ทั้งคู่ได้เลยนะคะ แต่เหตุการณ์เกิดอยู่เกิดแทรกนะ เกิดอยู่ was were verb ing เกิดแทรกนะคะเป็น verb 2นะครับทุกคนครับเพราะว่าเกิดอยู่ใช้ past con เกิดแทรก past sim เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะทุกคนคะ world knowledge นะคะ ปังปุริเย่เหมือนเดิมทุกคนคะ <laughs> โอเคเนาะติดตามไปต่อทุกคนคะโอเคนะคะทุกคนคะ stay tuned ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วง World Knowledge นะคะกับครูปุ๋งคนสวยเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวขอเตรียมน้องโพนี่ก่อนนะทุกคนค่ะบรึบมาแล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของเรื่องยอดฮิตนะคะที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะที่คนไทยเนี่ยใช้ผิดนะคะทำให้ความหมายมันผิดเพี้ยนไปเลยนะคะ อยากจะบอกว่าเคสที่ครูยกมาในวันนี้นะคะ เป็นเคสที่เกิดจากเพื่อนของครู <laughs> นะคะที่มีโอกาสไปทำงานกับชาวต่างชาตินะทุกคนคะโอ้นะคะบอกเลยว่านี่คือนะคะเป็น common mistakes นะคะที่หลายคนใช้ผิดเนาะโอเคนะคะ จะมีประเด็นอะไรบ้าง ไม่รอช้าทุกคนคะเดี๋ยวคำตอบกับน้องโพนี่พร้อมกันเนาะ let's go นะคะ The first one นะคะเป็นคำที่คนไทยพูดติดปากกันเหลือเกินเลย รวมถึงเพื่อนครูนะคะที่ไปต่างประเทศด้วยทุกคนคะคนไทยนะคะ คนไทยเนี่ยชอบเข้าใจความหมาย fit fit นะคะที่แปลว่าคับใช่ไหมเช่นแบบคนไทยชอบพูดว่าโธ่ เสื้อตัวเนี้ยฟิตจังเลยอ่ะ <laughs> โอเคนะคะ เลยดันไปพูดกับฝรั่งนะคะโดยเฉพาะกับคนในร้านค้านะคะพนักงานนะคะว่า hey you, this shirt is too fit for me นะคะ this shirt is too fit for me นะคะฝรั่งงง แล้วแบบฮะหรอนะคะ แล้วเขาก็เดินไปนะคะ แล้วเพื่อนครูก็เอาเสื้อฟิตแล้วทำไมไม่เอาเสื้อตัวมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะคุณคนคะอยากจะบอกว่า fit ในภาษาอังกฤษ เขาให้ความหมายว่าสมส่วน ไม่ต้องปรับอะไรแล้วนะคะ สมส่วนคือแบบโอเคเหมาะแล้วอะไรเงี้ยเนาะนั่นหมายความว่าเพื่อนครูเนี่ยนะคะ ไปพูดว่า this shirt is too fit for me นะคะฝรั่งนะคะ ก็เลยเข้าใจว่าโอ้ก็เสื้อตัวนี้นะคะ มันเหมาะกับหรือว่ามันสมส่วนแล้วเนาะโอเคค่ะทุกคนค่ะ <laughs> โอ้นะคะเห็นไหมนะคะ fit นะคะแปลว่าสมส่วนเนาะเอ้าถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ความหมายว่าแบบคับไป แน่นไปให้เราเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรคำตอบค่ะ เปลี่ยนจาก fit เป็นคำว่า tight นะคะ fit นะคะเป็น tight นะคะแปลว่าแน่นเกินไปเนาะเช่นนะคะหนูนะคะบอกกับพนักงานได้นะคะว่า "Hey you, this shirt is too tight for me. This shirt is too tight for me." นะคะแปลว่าเสื้อตัวนี้นะคะมันแบบมันแน่นเกินไป มันคับไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคนะทุกคนคะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการสื่อว่าเสื้อตัวนี้นะคะ มันสมส่วนแล้วนะ เรานะคะสามารถพูดได้ว่า "This shirt fits me well. This shirt fits me well." ตรงนี้นั่นเองค่ะสรุปนะ อย่าไปใช้ fit ว่าคับนะคะ fit นะคะแปลว่าสมส่วนเนาะส่วน tight นะคะแปลว่าแน่นค่ะโอเคนะคะทุกคนคะตัวต่อไปบอกเลยว่าคนไทยใช้ผิดกันเยอะมาก รวมถึงเพื่อนครูที่อยู่ออสเตรเลียด้วย <laughs> โอเคนะคะ คือตอนเรียกพนักงานเก็บเงินนะคะ คนไทยชอบพูดว่า "Check bill please" นะ Hey you, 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 check bill นะคะ อยากจะบอกว่า check กับ bill นะคะ เมื่อนำมารวมกันแล้ว check กับ bill นะคะ เมื่อนำมารวมกันแล้วนะคะ มันค่อนข้างอีลุงตุงนางเกินไปทุกคนคะ <laughs> นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเรียกพนักงานเก็บเงินนะคะ ให้เราใช้คำใดคำหนึ่งก็พอค่ะ ถ้าเกิดนะคะว่านะคะถ้าเกิดว่าเป็นนะคะชาวอเมริกานะคะอเมริกานะคะจะเจอเป็นคำว่า check please นะคะ check please เนาะส่วนอังกฤษนะคะให้เราเปลี่ยนเป็น bill please นะคะ อีกรอบนะอเมริกันใช้ check please นะคะ ส่วนอังกฤษนะคะเปลี่ยนเป็น bill please เนาะแต่คนไทยใช้ check bill <laughs> โอเคเนาะนะทุกคนค่ะเห็นไหม check please, bill please นั่นเองค่ะทุกคนนะคะ อันต่อไปค่ะ อันนี้ครูเห็นหลายคนใช้ผิดมากค่ะ ฉันรู้สึกเบื่อ เออ นะคะ ฉันรู้สึกเบื่อ เพื่อนครูเนี่ยไปพูดนะคะว่า I am boring นะคะ ฝรั่งแบบฮะ <laughs> ทำไมใช้ I am boring นะคะ ทุกคนคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการบอกความหมายว่าเราเนี่ยรู้สึกเบื่อ ไม่ใช่ I am boring เพราะถ้าเกิดว่าหนูพูดแบบนี้มาปุ๊บนะคะ ฝรั่งจะเข้าใจว่าฉันเนี่ยเป็นคนน่าเบื่อ <laughs> นะคะ ฉันเป็นคนน่าเบื่อกับฉันรู้สึกเบื่อคนละโยชน์กันเลยทุกคนคะโอเคนะคะ ดังนั้นทุกคนคะเปลี่ยนใหม่นะคะ จากนะคะ I am boring นะคะเป็น I am bored นะคะ I am bored เปลี่ยนจาก boring เป็น bored B O R E D ค่ะ เออนะก็สามารถแปลได้ว่า I am bored เนาะโอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการบอกว่าเบื่อเรื่องอะไรนะคะ ข้างหลัง bored นะคะ เราสามารถเติม of หรือว่า with นะคะได้เนาะเช่น I am bored with eating salad นะคะแปลว่าฉันเนี่ยเบื่อหน่ายกับการกินสลัดโอ้โอเคเนาะทุกคนคะอีกรอบนะ อย่าใช้ I am boring นะคะ เพราะมันจะแปลว่าฉันเป็นคนน่าเบื่อ โอเค ทุกคนคะตัวต่อไปนะคะเฮ้ย ดูคล้ายกันเลย ดูเหมือนกันเลยนะคะ คนไทยชอบติดว่า เฮ้ย เนี่ย A B same same <laughs> นะคะ same same ดูคล้ายกัน ดูเหมือนกันเลยนะคะ อยากจะบอกว่าฝรั่งพอเข้าใจไหม เพื่อนครูเนี่ยเคยเอาไปใช้ ก็พอเข้าใจได้ แต่ว่าฝรั่งฟังแล้วแบบ ยังไงนะแปลกๆ <laughs> โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะแก้นะคะว่า ของสองสิ่งเนี่ยมีความใกล้เคียงกัน มีความคล้ายกันนะคะ เรานะคะบอกไปเลยนะคะว่า look the same นะคะ look the same นะคะหรือว่า look similar นะคะ look similar ได้เนาะโอเคนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ These two houses look the same นะคะแปลว่าบ้านสองหลังนี้นะคะ ดูเหมือนกันนะคะ อย่าไปพูดว่า these two houses same same <laughs> โอเคนะคะ ให้เปลี่ยนใหม่เป็น these two houses look the same นะคะ หรือว่า these two houses look similar นะคะ อันเนี้ยก็ได้เนาะโอเคค่ะทุกคนคะ <laughs> นะคะ The last one ค่ะเออนะคะ The last one ค่ะ เฮ้ยเธอ ดูทันสมัยจังเลยนะคะ ดูทันสมัยจังเลย คนไทยชอบใช้ว่า in trend ใช่ไหมคะ in trend นะคะ อยากจะบอกว่าในภาษาอังกฤษไม่มีค่ะทุกคนค่ะเออนะคะ เพื่อนครูนะคะเคยไปใช้ค่ะ เฮ้ย you in trend นะคะ ฝรั่งบอก what อะไรนะ <laughs> นะคะ what อะไรนะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการสื่อว่า เฮ้ย บางอย่างเนี่ยดูทันสมัยเนาะ ให้เราเปลี่ยนจาก in trend นะคะ แก้เป็นคำว่า trendy เออ นะคะ trendy นะคะ หรือว่านะคะเป็นคำว่า fashionable นะคะ fashionable นะคะ ก็สามารถแปลว่าทันสมัยได้เนาะเออโอเคนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ หนูสามารถบอกเพื่อนหนูนะคะได้ว่า you นะคะ you have a trendy haircut นะคะ แปลว่า เฮ้ย คุณมีทรงผมที่ทันสมัยจัง อย่าใช้ in trend นะ เปลี่ยนเป็น trendy haircut นะคะ trendy haircut เนาะเออโอเคนะคะ หรือว่า these jackets นะคะ these jackets are fashionable นะคะ these jackets are fashionable นะคะ แปลว่าแจ็คเก็ตนะคะ เหล่านี้นะคะ ดูทันสมัยจังเลยเออโอเคนะคะทุกคนครับ สรุปนะ เปลี่ยนจาก in trend นะคะ เป็น trendy หรือว่า fashionable นะคะ ก็ได้เนาะ โอเคค่ะนะคะอ่ะนะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าครูเจอไปไหนต่อนะคะ เดี๋ยวครูนะคะจะนำมาฝากเนาะโอเคนะคะ นี่ทั้งหมดนะคะของรายการ Make My Day English นะคะกับครูปุ๋มคนสวยเนาะ หากใครต้องการติดตามนะคะเว็บไซต์นะคะของเรานะคะ www.etvthai.tv นะคะเพื่อเป็นการที่ว่าเราเนี่ยสามารถไปดูคลิปนะคะย้อนหลังได้เนาะครั้งต่อไปนะคะ เนื้อหาจะแซ่บจะปังให้ทุกคนค่ะ ติดตามไปต่อเนาะกับครูปุ๋มเหมือนเดิมทุกคนค่ะลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ